สำหรับพิธีกรรมภายในงานนะครับตั้งแต่ภาคเช้าท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยปฏิบัติธรรม จากนั้นร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆตั้งแต่ถวายกองบุญทอดพระป่าบำรุงวัดกล่าวคำถวายรูปหล่อพระบรมพุทธเจ้าพิธีบุพเปตพลีนะครับอุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ประธานกองบุญนะครับประกอบไปด้วยกัลยาณมิตรชมนนะครับแก้วอัมพร กัลยาณมิตรวิญญพลนะครับกัลยาณมิตรวิชภาสพรฉัตรรัตน์ กัลยาณมิตรทองสายรัชพงษ์และครอบครัวพร้อมด้วยร้านยัมมี่ไทย กัลยาณมิตรประมวลศิลป์ประมากัลยาณมิตรนะครับโดนัลด์โฮกแลนด์ พร้อมกันนี้คณะท่านประธานสาธุชนถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์และร่วมกันนะครับรับของขวัญที่ระลึกจากท่านประธานสงฆ์อีกด้วย เสร็จจากนั้นนะครับทุกท่านก็ได้รับของที่ระลึกนั่นก็คือสุวรรณนิธิครับเพื่อที่จะนำไปหล่อพระบรมพุทธเจ้านะครับแล้วก็ร่วมกันจุดโคมประทีปถวายเป็นพุทธบูชา เพื่อบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากนั้นนะครับทุกท่านก็ได้พร้อมใจกันรับพรพระนะครับเป็นภาษาบาลี คณะท่านเจ้าภาพนะครับหลังจากนำกล่าวคำถวายต่างๆเสร็จแล้วก็ได้พร้อมใจกันนะครับถวายจตุปัจจัยเทียธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติใจ กรวดน้ำรับพรพระเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่บรรพบุรุษและปิดท้ายด้วยการตักบาตรนะครับแด่พระคุณเจ้าผู้เป็นทักขิไณยบุคคลอันประเสริฐอนุโมทนาบุญนะครับนี่คือภาพกิจกรรมงานบุญที่วัดพระธรรมกายฟลอริดาครับ